สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเอก ฟิชชิ่งนะครับในช่องทางของเอก ฟิชชิ่งครับ วันนี้นะครับไม่ได้ออกหมายนะครับ จะมาดูบ่อที่เราทำไปนะครับ เป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ขนาด 5 ตัน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นะครับ ความยาวก็จะประมาณสัก
มันยอดมาก
5 เมตรนะครับ เฉพาะในบ่อนี้ก็ประมาณ 4 เมตรครึ่งนะครับ ลึกก็ประมาณเมตรหนึ่งนะฮะเมตร20นะครับราวๆนี้นะฮะ ตอนนี้ผมเองก็เอาปลานะครับที่ตกได้นะครับ มาเลี้ยงไว้อยู่ในบ่อนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะน้ำมัน ลึกหน่อยนะครับ มองยากนิดนึงนะครับ ในนี้ก็จะมีปลานิลแล้วก็ปลายี่สกนะครับ ข้างในบ่อนะครับ ก็ทำเสร็จใช้เวลาน่าจะประมาณสัก 5 เดือน 6 เดือนนะครับ กว่าจะเสร็จได้นะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ออกหมายนะครับ ด้วยสถานภาพโควิดนะครับ ก็เลยต้องพัก กักตัวอยู่ที่บ้านดีกว่านะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีผลงานนะครับ ในการออกหมายเมื่อไหร่นะครับ ก็จะเอาลงในช่องทางของเอก ฟิชชิ่งนะครับ ก็ยังไงรบกวนนะครับ ฝากน้าๆที่เข้ามาชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำผลงานดีๆนะครับ คลิปต่อๆไปนะครับ ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้ออกหมายนะครับ ก็เร็วๆนี้มีออกหมายแน่นอนครับ ยังไงแล้วผมจะส่ง คลิปให้น้าๆดูนะครับ วันนี้ก็ มา นั่งดูบ่อเล่นๆไปนะครับ เพื่อบรรยากาศนะครับ ที่เราดูผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ วันนี้ไม่ได้จ้างเขานะครับ ผมก็ใช้งบประมาณไปประมาณ 16,000 บาทนะครับ ทั้งก่อทั้งฉาบนะครับ แล้วก็ ทาสีนะครับ ต่างๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์พวกปั๊มต่างๆนะครับ ที่ใช้อยู่นะครับ ก็หมดไปประมาณ 16,000นะครับ งบนะฮะสร้างบ่อประมาณ 5 ตันนะครับ นะก็เป็นผลงานนะครับ ไม่ได้เป็นช่างปูนมาเองนะครับ ผมไม่ค่อยมี ทักษะด้านนี้ แต่ว่าอาศัยศึกษาดูจากใน YouTube นะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นบ่อนะครับ เอาไว้เลี้ยงปลาที่เรา ตกมาได้นะครับ บางทีมันกินไม่หมดนะฮะ แล้วก็ปลาก็ยังเป็นอยู่ยังแข็งแรงอยู่ แล้วก็มาเลี้ยงพักไว้บ่อที่นี่นะครับ อีกบ่อหนึ่งที่ผมทำไว้ก็คือบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ส่วนตัวก็จะทำบ่อปลาคาร์ฟอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวอีกไม่นานบ่อนี้ก็จะกลายเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอาลงเพราะว่า ให้ สาหร่ายมันขึ้นก่อนนะครับนะ แล้วก็พยายามที่จะฆ่าเชื้อในบ่อนี้ให้หมดก่อน ถึงจะเอาปลามาลงนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ในช่องของเอก ฟิชชิ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันนะครับในส่วน ครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่า มาทักทายกับน้าๆนะครับ กลัวลืมกันนะฮะแล้วก็ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับนะที่ เข้ามาติดตามนะครับ ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับนะในส่วนของเอก ฟิชชิ่งในช่องทางเอก ฟิชชิ่งนะครับ ยังไงผมฝาก ผลงานดีๆนะครับเร็วๆนี้ก็ได้เจอกันแน่นอนนะครับ แล้วก็คงจะลงคลิปให้ดูนะครับ ผลงานแต่ละครั้งที่ไปนะครับ ก็หลักๆก็มาจากตาลทั้งหมดนะครับ ที่เราหมักแล้วก็ทำนะครับ ถ้ามีผลงานแล้วผมจะทำคลิปออกมาให้น้าๆดูนะครับสำหรับวันนี้ผมฝากไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ